รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ้ย นี่ตกลงลิงมีหลานเป็นตุ๊ดเหรอเนี่ย โอ้แจ๋วอ่ะเนอะอุ้ย อุ้ย ลิงว่าพี่สองคนอย่าคิดมากเลยนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะลิงก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมันก็ชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อย่างนั้นแหละพอโตขึ้นมามันก็เลิกเล่น
แล้วตอนนี้มันเล่นอะไรอ่ะ
มาเล่นผู้ชายแทน
เย้ ผมว่าอย่าไปฟังไอ้ลิงมันเลยพี่ มิกมันอาจจะไม่ได้เป็นที่เราคิดก็ได้ครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำพะโล้นะครับ พี่อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรามีงานทำบุญบ้านนะ เฮ้ยสกลโอ้ย วันนี้รีบกลับบ้านเลยนะไปช่วยทำพะโล้หน่อย
ครับ ได้ครับได้ครับ
เอางี้พี่ เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวลิงจะลองไปถามไอ้มิกให้ดูแล้วกันว่าตกลงเนี่ยมันเป็นกระเทยหรือเปล่า
ทีตอนจ้างมาบอกให้มาเฝ้าสวนทำสวนทีตอนนี้ให้มาเฝ้าพะโล้ซะแล้วเดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยซะนี่
ว่าไงนะ
อุ้ย
คุณรักคะ
หืม
ขอดูไข่หน่อยสิ
อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมาแต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมันคู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองหากรบ จะพบรัก อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
คุณแม่คะนี่ค่ะอาหาร เธอไปไหน อ้าว ใจอะไรนะ
คุณแม่คะ
แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ น้ำไหลหมดหม้อแล้ว
สวยแล้วโอ้ย ไอ้รัก คือฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องแกหน่อยว่ะ คือเมื่อคืนฉัน
เห็นมิกไหม
ฉันเห็นมิกไหม โอ้โห อะไรของแกวะไอ้ลิง
ผมจะมาถามพวกพี่ว่าพวกพี่อ่ะเห็นไอ้มิกบ้างไหม
เออ
ไม่ได้เรื่อง
เอ้า ไอ้รักคืออย่างนี้คือเมื่อคืนน่ะฉันไปเที่ยวกับกิ๊กใหม่ฉัน แต่ดันไปเจอยายเบนแฟนแกเข้าอะสิ ยายเบนยังขู่ฉันอีกนะจะโทรไปบอกแฟนฉัน ฉันก็เลยมาขอร้องแกให้ช่วยพูดกับยายเบนหน่อย ว่าอย่าไปบอกนะเรื่องเมื่อคืนนะว่าฉันอยู่กับกิ๊กอะ
กิ๊กไล่เหรอ
โอ๊ย กิ๊กก๊อกไง บอกแล้วไม่มีมิกมีแต่หมัดเอาไหม ไป โอ้ รักช่วยฉันหน่อยนะ
เฮ้ยแล้วทำไมแกไม่ไปพูดกับเบนเองวะ
โอ้โห นี่ แกทำอย่างกับแกไม่รู้จักยายเบนเนี่ยยายเบนเนี่ยเกลียดฉันอย่างอะไรดีอะ ขนาดวันนั้นนะฉันไปเล่นกับหมาข้างถนนนะยายเบนน่ะออกมาด่ายกใหญ่เลย
เขากลัวแกสกปรกกันสิ
ด่าหมากลัวหมาสกปรก โอ้โห น่ารัก แกช่วยฉันหน่อยนะแกไปบอกยายเบนนะบอกว่าขอให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ
ความลับอะไรเหรอ บอกลิงก์หน่อยดิลิงอยากรู้อ่ะ นะบอกลิงหน่อยนะ
อยากรู้จริงอ่ะ มา เอะอะก็เดินมาถามเอะอะก็เดินมาถามนี่แกเห็นฉันเป็นหมอรักฟันธงหรือไงวะ
แล้วตกลงเห็นมิกไหมอ่ะ
ไม่เห็นฟันธง โอ้โห นี่ถ้าเกิดมาอีกครั้งนะฉันจะไม่ฟันธงแล้วฉันจะฟันศอกไปเลย ไป โอ้ยไอ้รักน้องแกคนนี้ไม่ไหวจริงๆเลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่างต้องให้แกช่วยตลอดเลย สรุปแกจะช่วยฉันใช่ไหม
ไม่ได้ต่างกันเลย
มิกครับ มิก มิก มิกอ้าวมิกมิกครับมิกมิกไปไหนมาครับ
ไปฉี่มาครับ
มิกเข้าห้องน้ำมิกนั่งฉี่หรือยืนฉี่อะครับ
นั่งครับ
แล้ว มิกชอบตุ๊กตาบาร์บี้ไหมครับ
ชอบครับ
งั้นเชิญไปเล่นเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ บ๊ายบาย พี่ลินพี่ลินพี่ลินมานี่เร็ว ตะกี้ลิงถามไอ้มิกมาแล้ว
ได้เรื่องไหม
99%
เป็นผู้ชายใช่ไหม
99% เป็นตุ๊ด
เย้ ว่าแล้วเชียวลูกผู้ชายอย่างแฮงค์ต้องมีลูกเป็นตุ๊ดเย้ เฮ้ยไม่จริงลูกผมเป็นตุ๊ด
ลูกแม่ ลูกแม่ไม่น่าอายุสั้นเลยลูก
เฮ้ย มันยังไม่ตายมันแค่เป็นตุ๊ด
ฉันหมายถึงอายุความเป็นชายไม่น่าสั้นเลยตั้งหากเล่า
เป็นไรกันนะครับ
เป็นตุ๊ดนะสิ ไม่ใช่ไอ้มิกก็สิมันเป็นตุ๊ดนะ
อุ้ยจริงพี่รักตะเกียนะเจ๋งสุดๆไปเลยไอ้มิกอะมันยอมรับเลยนะว่ามันอะชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้พอพูดเสร็จมันก็เต้น I Will Survive ให้ดูด้วยอะ
เชื่อใครไม่เชื่อไปเชื่อไอ้ลิงมัน เอางี้พี่ลินเดี๋ยวผมจะหาโอกาสคุยกับมิกเองให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
มีผมลูกก็ตายเลย
ลูก เลิกเล่นได้แล้วลูกไปอาบน้ำแล้วมากินข้าวกันปะ
แป๊บนึงนะครับมีขอเปลี่ยนชุดให้ตุ๊กตาก่อน
เอานะพี่แฮงค์ ถึงพี่จะมีลูกเป็นตุ๊ด แต่
แต่อะไรวะ
แต่ละแต่ละแต่ละแต่แต่แต่ละแต่ละแต่ละแต่แต่แต่ละแต่ละแต่ละแต่
ไอ้ลิงไอ้ตายไอ้เว้ยไอ้ลิงโอ้ไอ้เว้ย
เอาละ คราวเนี่ยจะต้องอร่อยเหมือนที่คุณรักทำแน่ๆเลย อุ้ยอร่อยจริงๆด้วย
จริงป่ะจริงป่ะ
ลองลอง เฮ้ย
น้องเพลงเปิดเพลงอะไรดังขนาดนี้
โหลละคร ซีรีส์คอน ทำสาย กดติดตาม โดยมือถือครับ
เธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป